โอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องนี่ครับสวนเพิ่นนี่ครับ สวนเพิ่นป่ามันสำปะหลังเอ้ยมันฝรั่งโอ้ยบ่าวสวนก็ติดแต่มันสำปะหลังนี่ครับผม สวนเพิ่น ครับสุดลูกหูลูกตาครับอยู่สี่แยกไปทางนาตาเนียพี่น้องนะครับ สี่แยกนาตาเนียนะครับ มาพี่น้องมื้อนี้พา มาเก็บผักเก็บมีมาขอผัก อยู่แคมป์บ่ไว้หมู่กับ เสียหนุ่มหนุ่มนี้นะครับ บ่าวสกลในต่างแดนพี่น้องเบิ่งดูล่ะผักบุ้งเพิ่น เดี๋ยวให้เบิ่งจักลำก่อนพี่น้องโอ้มีแต่ลำใหญ่ๆ ตะเนาะเก็บไม่พูดไม่จาเลยตะเนาะได้อะไรบอกพี่น้องหน่อย
ได้พริกได้พริกครับ
พริก ผักบุ้งเป็นผักบุ้งลำใหญ่ๆพี่น้องนี่อยู่นี่ นะครับ พูดนะโอ้อ้วเลย เบิ่งต้นมะพริกเพิ่นอยู่กันสองคน แดงเต็มต้นหนึ่งพี่น้องพุ่นนะ พุ่นเก็บหมดเลยต้นนี้นะ เก็บหมดเลยเจ้าของเพิ่นบอกแล้วพุ่นเจ้าของเพิ่นพุ่นนะขับรถอยู่พุ่นพี่น้องพุ่น เจ้าของเพิ่นพูนขับรถอยู่พุ่นพุ่น ครับพุ่น เพิ่นบอกเก็บให้หมดเลยต้นนี้ว่าท่านบ่มีเวลานะครับ เดี๋ยวให้ตะหนอเก็บ นะครับ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่ง บักนาวแป้นก่อนนี่คือบักนาวแป้นนี่พี่น้อง นี่นะครับ มันเป็นบักนาวบ้านเฮาเลยบักนาวแป้นนะครับมันมีน้ำมีนวลหรือเปล่า ครับนี่ มีเลยนี่นี่ ครับนี่ก็มีน้ำแล้วพี่น้องนี่ โอ้ นี่บักนาวแป้นพี่น้องนี่ นะครับบักนาวแป้นบ้านเฮาเลยนะครับส้มแป้นแล่นโอ้กลิ่นหอมใช่ปะ หอมขนาดพี่น้อง นี่ นะครับ มื้อนี้มาขอ ผักขอมีเพิ่นใบไว้ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง นี่บักนาวแป้น นะครับ เป็นบักนาวบ้านเฮาเลยนะครับเอาเบี้ยมาปลูกเอานั่นมาปลูกเอานะครับนี่ มะนาวแป้นเลยพี่น้อง นี่นะครับ พืชผักสวนครัวเพิ่นโอ้อันนี้ก็ ไม่ยังอยู่เง่านี่ก็ยัง ออกลูกออกผลอยู่พี่น้องดูดิ เบิ่งดู เบิ่งดูอุดมสมบูรณ์ป่ะพี่น้องพุ่นอยู่เง่านี่นี่นี่เง่ามันพี่ต้นมันอยู่พี่ พี่ต้นอยู่เทิงพุ่นบ่หุ่งพุ่นนะ เต็มต้นหนึ่งพี่น้องพุ่น นะครับพี่ บ่ได้น้อยได้บ่หุ่งก็ได้พี่ เต็มต้นหนึ่ง ขมบ่ซ้ำนี่เหรอ พุ่นนะดกบ่พี่น้อง เบิ่งเอาครับ ดกขนาด เดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อน มาละใบเรา เฮ็ดหยังคือยังบ่เลิกงานอยู่ โอ้นี่แหละครับแคมป์นี่แหละครับที่ผมมาถ่ายนะครับ ได้เงินเดือนเดือนละ10,000กว่าเช็คนะครับพามาพิสูจน์นี่เพิ่นยังบ่เลิกงานอยู่ผมนอนตื่น3 รอบแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปกวนเพิ่นกันสักหน่อย อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังนี่ เขาเอิ้นว่าหยังนี่ นี่ว่าสปริงเกอร์น้ำนะ โอ้นี่ครับ ยังบ่เลิกงานบ่นี่ โอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องนี่ครับสวนเพิ่นนี่ครับ สวนเพิ่นป่ามันสับปะหลังเอ้ย มันฝรั่งโอ้ยบ่าวสวนก็ติดแต่มันสับปะหลังนี่ครับผม สวนเพิ่น ครับสุดลูกหูลูกตาครับอยู่สี่แยกไปทางนาตาเนียพี่น้องนะครับ สี่แยกนาตาเนียนะครับ เอา โอเคให้เพิ่นเฮ็ดงาน โอเคครับต้นมะฮุ่งเพิ่นก็โลกโลก นี่คือต้นมะนาวแป้น งาม หอมพี่น้องว่าแต่เด็ดเด็ดมากมันก็กินหุ่นๆเข้ามาเลยกินตำดังเลย มะนาวบ้านเฮา นะครับอันนี้ผักนอกนะครับผักนอกขออนุญาต ย่างผ่านจังหน่อย นะครับ นี่คือ พืชผักสวนครัวนะครับ นี่ครับเอา โอเค เฮ้ยลายบ่ โอ้โห เต็มแล้วเอาเดี๋ยวไป ถุงไอ้ มีอีกถุงนึงอยู่แต่ว่ามันตลอดจำได้ไหมซื้ออะไรบ้างให้ไอ้ พี่ตัว
สองอย่างเลย
ทองอย่างบ่จะไปเอาถุงนะ โอเค โอเค นี่นะครับคือแคมป์ เสียหมูนะครับแล้วกันนะเบิ่งอุปกรณ์ เครื่องการเกษตรเพิ่นครับรถมีแต่คันใหญ่ๆพี่น้องนะครับนี่คือรถไถนะครับรถ
โอ้ แบตเท่าไหร่นี่
ฮะ72มั้งเมื่อวานมียาวกว่านี้อีกเมื่อวานนี่
กล้องเท่าไหร่นี่กล้อง2,000
ต้องถาม ไอ้ตะเนาะเด้อบ่รู้คือกันเรื่องนี้ <laughs> ว่าแบตเท่าไหร่ตะเนาะ ไอ้กล่องเท่าไหร่
2,000
กล่อง 2,000 นี่ครับไปไงไปอันน้ำเขา นะครับ โอ้นี่ก็มีหอมอยู่เนี่ยเหยียบชุ่มซี่ชุ่มห้าไว้นี่พี่น้องมีต้นหอมบ้านเขานี่ นะครับต้นหอม ปลูกดีนะครับเพิ่นปลูกดีแต่เพิ่นอยู่กันหน่อยนี่ สองคนนะครับพี่ต้นพีกระแดงจึงครึ่งอยู่ พี่นะ บักพริกเพิ่นละแดงหมดละ เสร็จแล้วบักเขือนะขอเสียบักเขือนะ โอ้พี่ โอ้น่าบักเขือพี่น้องป๊าดพี่ เอาใส่ถุงตัวเบาสกุลรออย่างนะครับเอาถุงมาแล้ว นะครับเอาพริก นะครับนี่พริกแดงเลยนะครับ ก็เว้นไผที่ใดดอกพี่น้องนะครับน้ำไทย คนไทยน้ำกันเฮามีแต่คนรู้จักกันนะครับแคมหนุ่มนี้นะครับ โหนะ เม่นบ่ยุ่ง บ่ตะไคร้พี่โอ้พี่บักหุ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง อันนี้ต้นอันนั้นนี่เนาะ อันที่ปลูกนะต้นไอ้นั่นน่ะ ใช่
ยิ่งมันมาสัตว์เป็นว่า
พูดนะ <laughs> โอ้ย มันหลายดีเพิ่นอยู่กันสองคนเนาะ แต่ก็มีพี่น้องมาหาเรื่อยๆมาเก็บเรื่อยๆพี่มาหุ่งพี่น้อง ไปได้โรคบ่มาหุ่ง ป้าตะไคร้ไหม พี่มาเบิ่งตะไคร้บ่นี่
โอ้นอนไปสักลูกหนึ่งมั้ย
ฮะ เอาไหมเอาไหม นี่นี่ ตะไคร้พี่น้องตะไคร้ ไอ้ต้นผงชูรสมันนี่แม่นบ่
แม่นเลยของเฮาเขาไถถมแล้วเด้
แม่นบ่นี่คือต้นผงชูรสดีพี่น้องนี่นี่น่ากะแม่นบ่
แม่น
นี่
เอาไปแกงหมู
แม่น พัด เฮ็ดหมูเฮานี่พี่บอกพริกต้นผีสองต้นนี่เก็บอยู่ พี่น้องแม่นดอกเพิ่นบอกว่าเก็บรถมันหล่นทิ่มหมดพุ่นนะ นี่ครับ หล่นทิ่มหมดแล้ว นี่เก็บก่อนพี่น้องเอา นี่นกดีครับ นกแห้งนกแห้งนะครับนกหลาย นกแห้งขนาดนะครับ บักพริกเพิ่น โอเคครับเดี๋ยวแต่ละเจ้าของไอ้สวนนะเจ้าของสวนบอกกล้องเนี่ยเพิ่นสิว่ามาหลัก <laughs> ว่านี่ไหมพูนนี่ครับหนุ่มนี้ว่ารถบ่เป็นหยัง
บ่
นี่ครับ นี่บ่ได้มาหลักมาขโมยดอกพี่น้องนี่ มาแล้วหนุ่มนี้บ่าวสกลคนต่างแดนแว้นไฟที่ไหนพี่น้องนะครับ ไปได้ตอนนี้ผู้ที่ตามไลน์ไปไหนละ
ติดตาม198ครับ
นานพี่น้องนี่สนับสนุนกันเด้อใครเห็นคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ
ดก
พิมพ์ให้นะครับ
ไปเบิ่งเมลอนนะพุ่นน่ะเห็นอยู่บ่
เพจ เพื่อนจะพาไปเบิ่งเมลอนซะนะเมลอนเมลอนเลย
เอาแม่หาแม่หน่วยนั่น นี่
ปึ๊บ ยุงกัดว่าซั่น
มะเขือคือดกเห็นต้น มีต้นน้อย
นี่ผักบุ้งผักบุ้งพี่น้องเบิ่งโอ้ผัด
เก็บเรียบ เก็บเรียบ
เก็บเรียบป้าเมลอนนี่เจ้าของสวนพามาเบิ่งเอง นี่ครับ ป๊าด
แต่ปลามัน
สุกแล้ว สุกแล้วล่ะ
โอ้สุกแล้วบ่บัง
เอาไป
เมลอน
ทอดไว้จัก3 มื้อจังพา
แม่นบ่เมลอน
แล้วมันนี่แม่งกิน
มีครบทุกอย่างอีดี
แม่งกินมันนี่หน่อยนี่ถูกแล้ว
ถ้ามีเวลานี่ เพิ่นเฮ็ดเปลี่ยนหมด
เปลี่ยนแล้วแต่มันหกอีกอันนี่บ่
ห้อย ไอ้ คือบ่อันนั้นนะแม่นหมดตัวนะ
อันไหน
ยังบ่เคลียร์บ่พื้นที่
บ่อันบ่ทันได้บ่
โอ้คือได้การแล้วเนาะเห็นไหม
โอ้ยนั่นแหละโอ้นี่ตัวหน้าก็ตัวเนาะเนี่ย พริกไหม
พริกข้างหลังเลยข้างหลัง
แดงบ่
ใจหลายแล้วบ่อือนี่เด้
หลายแล้ว
เก็บเต็มตู้เย็นเลยนึงเก็บ
บ่สิมาแบบว่าย่ำคือพ่อกับสิมาสินะ มาหาแต่ว่าตัวนี้ต้นนี้เอาอยู่เนาะเอาไหม
กินหมด
ฮะ
หลายอยู่นะกินมันเก็บ
แล้วก็แบ่งพี่น้องก็ได้ คือไง พอป่ะพอกันเนาะ
เดี๋ยวนู่นเต็มอยู่นะ
พอแล้ว เยอะแล้วใช่ไหม
เฮ็ด
พอแล้ว
เรื่องไงเฮามาไหนเฮาเฮ็ดบ่ทันดอกแต่นี่เฮาก็ยังบ่ทัน
โอเคอ่ะนี่ครับ
กินเด้อเออ สองคนนี่เอาเบิ่งเบิ่งหลายเลยพุ่นข้างหลังอีหลี
วิถีชีวิตแรงงานไทยใน อิสราเอลนะครับหักแพงแบ่งปันกันมีหยังก็เอามาแบ่งกันนะครับมาแบ่งมาต้อนกันโทรหากันนี่เพื่อนก็โทรมาว่าให้มาเก็บบักพริก มันแดงเต็มต้นล้นทิ่มมาแล้วท่าน พอมาแล้วบ่ได้แต่บักพริกได้หลายอย่างเลยครับ มี ไอ้ ผักบุ้งนี่แบบ มันบ่แม่นผักบุ้งจีนนะครับผักบุ้งแบบอ้วก้านใหญ่ๆเลยนี่ กัดใส่กับตำบักหุ่งนี่คืองับงับงับขนาดนี้พี่น้องนี่แก้วนะครับได้บักเขือครับได้หลายอย่างเลยนะครับโอเคคลิปนี้ ให้เห็นเจ้าของสวนก่อนนี่ครับ ลาไปแล้วคลิปนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ นี่แหละคือมิตรภาพในต่างแดน ฮักแพงแบ่งปันกันพี่น้องครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาคะน้าใส่